สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้ไอ้น้องเขามาเล่นน้ำครับน้อง FC เพิ่นมาจากทางอันบ้านหลุบเนาะบ้านเตาไหบ่พี่
ครับ แม่นครับบ้านหลุบบ้านเตาไหครับ
บ้านหลุบบ้านเตาไหอยู่เขตจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมนี่แหละครับพอดีผมไปซื้ออันกับเขาวอยู่ตลาดบ้านเพิ่นก็ดูอยู่ตลาดอันบ้านหลุบ
บ้านเตาไหริมคลอง
มัน แม่นบ่เตาไหบ่
แม่นแม่นครับบ้านเตาไหริมคลองครับ
ครับตลาดบ้านเตาไหริมคลองนะครับ อยู่ใกล้บ้านหลุบนั่นล่ะ มันกับเขาวหลายอย่างเนี่ยอย่างผมไปซื้อออมปลาไหลมากินอยู่
เออแซ่บอยู่นั่น
มันมีครับมันมีออมปลาไหลขายต้มไก่อย่างเงี้ยครับผมก็ไปซื้อมากินอยู่นั่นพอดีน้องเขาเป็นหยังก็ได้แวะมาสิพี่เป็นเอารถมาซ่อมติ
แม่นครับเอารถมาซ่อมเลยแวะเข้ามาเล่นนำครับรถซ่อมอยู่
โอ้เลยแวะ ซ่อมอู่ใดครับพี่น้อง
อ้วนอิหยังก่อนข้างๆกัน ฮอนด้านี่ไหมครับ
ทาง Honda
แม่นนี่อยู่ข้างโรงบาล
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นี่มีอ้วน สีส้มๆอยู่นั่นครับ
โอ้เข้าใจแล้วครับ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  โอ้ รถเป็นรถเก๋งบ่พี่รถหยัง
บ่รถกระบะครับ
กระบะ
แม่นลงคลองครับ
โอ้ติ
แม่นลงคลอง
เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่ครับ
ลงความขึ้นนี่
แม่นครับ
แม่น
บัดนี้มันสตาร์ทบ่ติดเลยบ่
มันห่างคือน้ำเข้าเครื่องครับ
หมายถึงว่าลงคลองตกลงคลองเลย
แม่นลงคลองขี่สแลปลงคลองเลยครับ
แม่นครับไป
โอ้
มันเป็นนำไปนำกันเบิด
ไปนำกันเลย
สองคนก็ไปพากันโตนลงรถเด้
ติเอามันก็จังเสียหลักเด้วะผมว่างงอยู่
แม่นครับ <laughs>
ขี่มันจังได๋ก็จะไป
มันสแลปมันเป็นคลองมันเป็นสแลปมันเป็นทางเลนเดียวน่ะว่าง่ายเลยทางเลนเดียวรถก็เลยขี่มา
ยามค่ำ
มันถึงยามค่ำช่วง4 ทุ่มครับเมื่อคืน
ครับ
รถเขาลากเข้ามาซ่อมพี่เมื่อคืนก็เลยได้เข้ามายื่นเอกสารครับ
อืม ครับ
ว่าได้มาเลยแวะมาหา
ก็เลยได้แวะมาหา
โอ้เป็นจั่งซี้เนาะ
แม่นครับ
ตกคลองทางบ้านในเมืองกาฬสินธุ์บ่
แม่นครับทางบ้านนะครับ
ครับ ครับเอาครับมื้อนี้อั่นน้องเขาอั่น เพิ่นก็ใจดีครับเพิ่นก็ซื้ออั่น ตำปลามาสู่กิน <laughs> เพิ่นก็ถามว่าสิกินหยังบ่ได้อันนั้นเพิ่นมาเยี่ยมมายามผมครับอันนี้ขอบคุณขอบใจน้องๆเพิ่นมากครับ
ครับผม
มื้อนี้ซื้อตำปลามาสู่กินกับลูกชิ้นครับเอาเดี๋ยวเราสิเทนะครับเนาะมันจั่งสิ อันปล่อยไว้โดนก็ย้าน
มันสิบูด
ครับ
เนาะ
นะครับ
โอ้หลายๆอยู่ตัวนี้
หลายๆครับอันนี้ซื้อในหมู่บ้านผมเนาะ
แม่นนี่อยู่ปากทาง
พอดีครับ ครับ ครับลูกชิ้นครับมื้อนี้เราก็จะนั่งคุยกันไปครับพ่อแม่น้องเพราะว่าผมต้องถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
FC มาเยี่ยมมายามมันสิได้รู้นะครับก็สิท่านผู้ชมก็สิดีใจไปนำเพราะว่าผมอยากถ่ายไว้แต่เบิ่งเนาะไว้แต่เบิ่งในความทรงจำอยู่
แม่นครับเออ
<laughs> ต่อไปเวลาค้นหานะมันสิได้เห็นกัน
เออ ครับ
แม่น
ครับนี่ครับลูกชิ้นน้องๆเอาวางไว้ใส่
เอาวางไว้ข้างนั้นก็ได้ครับ
ครับวางไว้ครับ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 
เออมันจั่งบ่มีน้ำ นี่ เอาออกอีกก็ได้ครับเอาใส่ถุงไว้ข้างพี่ก็ได้ครับ ออกไปได้บ่
เอามันคืออะไร
ออกไปได้ก็ได้
เอาผมกันเลยก็ได้ครับ
มีพวกผัก
ครับ
เอาผักขึ้นนำบ่ครับ
เอาผักขึ้นนำก็ได้ครับ
ผักขึ้นนำมันจั่งสิเป็นตาแซ่บเนาะ
ครับผมครับว่างเลยครับว่างเลยครับครับครับ
หลายๆอย่าง
ครับเอาครับกินเลยครับน้องกินเลยครับ
ครับ จัด
เดี๋ยวผมเอาช้อนมาอีกขั้นหนึ่งกัน
โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ผม <laughs> ครับน้อง
ชิมเบิ่งแซ่บบ่
ครับ
ทางบ้านเราทางบ้าน
ครับ
คือบ้านเราบ่นะ <chuckles>
<laughs> ครับ <coughs> พอดีมื้อนี้อั่น มียามมื้อเช้านี่แหละมี ไอ้พวกน้องนี่แหละเป็นคนแรกมาเยี่ยมมายาม
แม่นบ่ครับอืม
เมื่อวานนี่ก็โทรมาอยู่ผู้หนึ่งเมื่อวานเมื่อก่อนว่า มาแต่ทางอุดรนั่นล่ะ
ปลาตัว
ว่าสิมาอั่นมาเล่นนำแต่ว่าเรามาแล้วเที่ยวหนึ่งบ่เห็นอ้าย
อืม
สงสัยอ้ายสิขี่รถเข้าไปเล่นในเมืองบ่ ขี่รถไปข้างนอก
คันสิมาหาจั่งซี้ต้องนัดไว้บ่ครับ
เมื่อวานมีคนมาอยู่เดะ
แม่นบ่
แต่บ่เห็นอ้ายพอดีอ้ายไปถ่ายคลิปอยู่อั่นไปและถ่ายคลิปอยู่ไอ้ทางพุ่นแหมหั่นไปเบิ่งหลวงปู่ศิลาไหม ไปไหว้
โอ้พุ่นน่ะเส้นตัดใหม่
แม่นครับไปไหว้หลวงปู่ศิลาว่านนี่ อ้ายไปถ่ายคลิปอยู่พุ่นบัดนี้ก็เลยนั่น FC อุดรมานี่ก็เลยบ่เห็นอ้ายว่านนี่
อืม
ขี่รถกระบะมา
อืมแซ่บอยู่
ผู้ใดมาเยี่ยมมายามก็มาได้ครับผมแต่ว่าหันบางเที่ยก็บ่เห็นผมก็โทรหาเอาครับเพราะว่าติดป้ายไว้อยู่ติดเบอร์โทรไว้อยู่หน้าประตูอยู่ <laughs> ส่วนมากก็จะโทรได้เฉพาะอันเบอร์โทรที่ผมอั่น <laughs> เมมรายชื่อไว้เด็กน้อยโทรมาหลายเด็กน้อยนักเรียน <laughs> ก็โทรมาแบบบางเรื่องก็ว่ากวนนะบางเรื่องก็ว่าบ่กวนหรอกแต่ว่าเราก็เขาโทรมาถามซื่อล่ะ
อืม เขาโทรมากวนติครับ
ว่านายอันมันบ่จังซี้นะแล้วก็ถามก็สอบผมไปเรื่อยๆแหมผมก็เลยคิดว่าเอ้ยบ่มีหยัง
อืม ครับ
<laughs> มันหลายสายบัดนี้ก็ พอทันพอนาทีก็โทรมาอีกเด้อบัดนี้
อือฮึ
ไล่ๆกันจังซี้ผมก็เลยแบบเออเลย
อันนี้ว่าผมก็โทรมาอยู่แต่บ่ติดครับผมโทรมาอยู่เทื่อหนึ่ง
แม่นบ่
คือว่าสิมานัด
แม่นครับ
ว่าสิมานัด
อืม
ผมก็บ่รู้จักว่าสาย
มาถ่ายนำนี่ล่ะ
ครับบ่รู้จักว่าสายผู้ใดโทรมาแหน่นะผมก็ย้านเป็นเด็กน้อยนักเรียน
ย้านกวนติ
ทางสารคาม
อืม
มันโทรมาดู๋ <laughs> อืม
เอาผักบ่
ครับผมครับ
ครับ
ครับ
จัดเลยครับจัดเลยครับ <chuckles>
ครับ
มื้อหน้าซื้อซี้นมาก้อย
อืม
ซื้อมาหลุบมันต่อให้
บ่ครับ
อืม
เดี๋ยวมื้อใดแวะมาให้
มื้อเดี๋ยวผมเข้ามาเบิ่งรถผมซื้อซี้นมาแต่พู้นนำ
ครับครับครับ อืม
เพราะว่าส่วนมากมันขายอยู่พู้นหลายเนาะบ้านเตาไห
ครับแม่นบ้านเตาไห
ซี้น อืม
ขายเนื้องัวหลายเดะ
แม่นเต็มอยู่
แม่นครับ
หลายหลายครับ
มาย่าง กับมาก้อยมาจุเนาะ
ครับ
อ้ายบ่กินดิบแม่นบ่ครับ
ก็ถามว่ากินโดนๆทีมันกินเทื่อหนึ่งอะแต่ว่า
อืม
ยามอยากก็กินอยู่ก็บ่ได้อดดอก
อืม ครับ
แต่ว่าที่กินช่วงนี้ก็คือว่ากินสุกกันแล้วเรามาลวกเรามาเฮ็ด
ครับอืมลวก
แบบ มาย่างมาหยังก็ว่าไปก็ได้
จิ้ม อืม
<coughs> ครับ
เอาหันยามคืนนี่อยู่บ่ครับช่วงยามคืนมาหากินข้าวแลงนำจั่งซี้ได้บ่หรือว่ารบกวนอยู่บ่ครับ
ได้ครับได้บ่เป็นหยังครับมาโลด
แม่นบ่หรือว่าเราต้องเอาเบอร์เพิ่นไว้เพิ่นจั่งสิได้รู้ว่าเป็นเราเนาะ
แม่น
แม่นบ่
ผมสิเมมเบอร์ไว้เพราะว่าเมมเบอร์ไว้ยังสิโทรมาได้เพราะผมปิดสายไปแบบคล้ายๆว่าผม
อืม แม่นครับ เพราะว่าแบบว่า
อืม
เผื่อยามวันแบบว่าต่างคนต่างติดภารกิจจั่งซี้แหม
ครับ
แม่นบ่เออยามมื้อแลงจั่งซี้5-6 โมงแลงแบบว่าอากาศดีดีแบบเรามาย่างเนื้อย่างหยังกินข้าวแลงจั่งซี้เนาะ
แม่น
เออ
ครับ
เราก็จั่งเมียแม่นบ่ล่ะบัดนี้ โอ้เผ็ดเนาะสั่งพอดีออกเผ็ดว่ะ
ครับ อืมตำเผ็ดร้าน
อืม
นี้นี่ตำเผ็ด ไม่ยิ่งตำมันบ่ <laughs> ผมก็ว่าอยู่
<laughs> ผมสั่งพอดีเดะ
ครับ เขาสิว่าคนส่วนหลายเขาสิเอาแบบ คนสิคิดว่าสิมากินเผ็ดก็ได้เบิดแล้วเลยตำ
อืม
<laughs> แซ่บอยู่ดอกตำบักหุ่งร้านเด้อ
แซ่บอยู่ครับอืมบริการอยู่เนาะครับเนาะ
ครับแม่น แต่ว่ามัน
ว่าสิซื้อแคบหมูอยู่แคบหมูเบิดบ่มี
ครับอืมอืม แซ่บอยู่ มาเด้อแม่พี่น้องครับ <laughs> กินนำกัน อืม
โอ้ผมเป็น FC ตั้งแต่
โอ้เบิ่งโดน
โอ้ยเห็นย้อนหลังเลยมัน3 ปี4 ปี
3-4 ปี
อืม ช่วงแรกๆเลย
บ่
แม่น FC มันสิมีอีกผู้หนึ่งมันบ่มานำบักขับรถลงคลองอะมื้อนี้ มันมักคัก
มักคักเขาเบิ่งแต่โดนโดน
อืม เบิ่งคัก
อ๋อ
เบิ่งตั้งแต่สมัยแต่โดนโดนตั้งแต่คลิปช่วงแรกแรก
อืมช่วงแรกๆที่อั่น
ครับ
โอ้หลายคลิปที่ไปนั่งกินข้าวหลายอย่างแม่นบ่ครับอืม ช่วงแต่กับ พี่หลอนพี่หยัง
ไอ้ร้อนก็ตายแล้ว
อืมครับตั้งแต่พู้นน่ะเบิ่งมาตั้งแต่พู้น
ครับ ครับมึงมาแต่พุ่นเหรอจิ
แม่น จักปีแล้ว
หลายปีเลย
บ่ต่ำกว่า3 ปีเนาะ
3 ปี 3 ปี4
เออ
ปีล่ะ
เบิ่งมาเรื่อยติดตามมาเรื่อย
ก็
เบิ่งมาเรื่อยครับ
ขอบใจหลายน้อง <laughs> ขอบคุณขอบใจหลายครับเพราะว่าพอดี
แต่ว่าบาสิมาหาหลายเที่ยอยู่เดะแต่ว่าช่วงนั้นมันบ่รู้จักบ้านบ่คือซุมื้อนี้เพราะซุมื้อนี้คนมาถ่ายบ้านอยู่แถวนี้แถวนี้มาขี่ไกลไปแล้วเดะครับก็เลยแนมเข้ามาอั่นเพิ่นนี่จำได้เพราะว่าเห็นใน YouTube
ครับ แสดงว่า ซ่อมโดนตัวนี่
แม่นครับ
เป็นเดือน
เป็นเดือน ถ้าแม่นแวะมาเบิ่งรถก็สิเลยซื้อแนวอยู่แนวกินมาต้อนอยู่ครับก็สิได้นั่นอยู่แวะเข้ามาอยู่ครับเพราะมันอยู่ใกล้ๆกัน
ครับ ครับ
อืม
โอ้ที่ว่ามันอยู่สิไกลเนาะ
อืม
อืมว่าอยู่ไกลๆถ้ารู้จั่งสิมาหลายเที่ยแล้วเนาะมาเล่นนำหลายเที่ยแล้ว
ครับ
อันนี้ต้นอิหยังนี่ครับเนี่ย โอ้ต้นโพ
ต้นอะไรครับ ต้นนั้นนั่นต้น
แม่นบ่
อันนี้ต้นบักกอก
อันนั้นต้นโพ
อันนั้นคือต้นไห้
บ่
ต้นไห้ว่าสิตัดทิ่มแล้วมันเกิดอยู่หน้าบ้านยันไปของสายไฟ
ครับ
แต่ว่ามันก็ ตอนตะกี้ผมมาอยู่ใหม่ๆต้นน้อยๆนี่ทอซ้ำสองนิ้วนี่
อืม
มันใหญ่ขึ้น2-3 ปีมามันก็ใหญ่ขึ้นแล้วบัดนี้ ว่าสิห้ามถิ่มอยู่
อยู่ผู้เดียวนี่ติครับนอนอยู่ผู้เดียวนี่ติครับ
งานอยู่ผู้เดียวจั่งซี้ครับ ผมบ่มีเอื้อยบ่มีอ้ายเดะบ่มีน้องเดะ
อืม
<laughs> พ่อแม่ก็ตายหมด ตายสมัยแต่ผมอายุ13ปี
ครับ
ก็โดน บ้านอยู่ในบ้านอันนั้นเลยบ่ครับอยู่ในบ้านเตาไหเลยแม่นบ่
บ้านหลุบครับ
เอาบ้านหลุบ
บ้านหลุบแม่น บ้านหลุบบ้านเตาไหมันก็ติดกันนะครับ
ครับ
ใกล้กัน
แถวบ้านหลุบมันนั่นแหละแถวบ้านหลุบมัน โรงสีสิหลายเนาะ
แม่นครับ
แม่น
โรงสีกับไอ้ผมไป
สีหลาย
มื้อวานผมผ่านมาแต่ทางอั่น หลังจากไหว้หลวงปู่ศิลามาน่ะไปเที่ยวทาง วัดมาแล้วร้านอาหารอีหยังว่ามันอยู่แถวๆอั่นทางอันนั้นแหมมีสระน้ำแหม
อยู่ไส
ก่อนสิฮอดอั่น มันรู้แต่ว่าเส้นทางมันทางพี้แล้ววะเส้นทางมันออกไปทางพี้เนาะออกไปทางข้างนอกทางใบพัด
อยู่เส้น
ร้านอาหารอิหยังวะชื่อมันโอ้ยอยากไปกินเด้ว่าจักมื้อหนึ่งผมว่าสิไปกินอยู่ไปถ่ายคลิปอยู่ผม
โอ้ หม้องฝั่งซ้ายมือหม้องใต้สะพานแม่นบ่ครับ
แม่นงามงามเด้
แต่
โอ้กูดเดย์แม่นบ่
ร้าน
เออกูดเดย์แม่นแม่นกูดเดย์โอ้งามอีหลีเด้
แม่นบ่เออ
งามงามครับ
มันแม่นร้านอาหารบ่ฮึ
แม่นครับ
โอ้งามเด้ผมว่าสิไปอยู่ผมว่าสิ
แม่น
มีเงินสิไปซื้อกินอยู่ มันเป็นตานั่งชมวิวดี
อืม
มันมีสองร้านอยู่นั่นมันมีกับอีกอันหนึ่งเป็นแจ่วฮ้อนครับอยู่
โอ้
อืม
อืม เจ้าของผู้สร้าง คนกาฬสินธุ์เราว่าซั่นเดะ
อืม ทางอื่นบ่ครับ คือจั่งกันกับจอดคาเฟอยู่ขอนแก่น สไตล์เดียวกัน
ครับ มันงามตรงมีสระน้ำ
อืม เราก็นั่งกินข้าวเบิ่งน้ำติ สระน้ำอยู่ตรงกลาง
ผมบ่เอา
โอ้แซ่บแซ่บอยู่
ผู้สาวบ่มาหาเที่ยบ่ครับทาง
ผู้สาวบ่ทันมาครับว่าสิมาอยู่ ว่าให้มาอยู่ก่อน
อันที่ถ่ายคลิปนำกันบ่
อันที่ถ่ายคลิปนำกัน
แม่น
เพิ่นไททางใดครับ
เพราะผมคนขอนแก่น ใส่เสื้อสีชมพูบ่
บ่
นี่เสื้อสีแดง
อันที่ถ่ายมื้อ
อันล่าสุดนี่แหมแม่นบ่
ไอ้กินตำปลาเหมือนบ่
แม่นครับ
แม่นมันอยู่ขอนแก่น
อืม
เป็นผู้สาวเลยบ่
ว่าผู้สาวครับมันก็เป็นจั่งใดล่ะ
แล้วเพิ่นมาเล่นนำติ
มันเลยนำซื่อล่ะเอ้ยนำ
เพิ่นไปกลับบ่ครับ
แม่นครับ ครับ
มาผู้เดียว
ครับโอ้ยบ่แม่นมาผู้เดียวมามันหมู่เขาเจ้า
โอ้
<laughs> นั่นครับ
แต่ว่าเวลาไทยมีแต่เพิ่นไทย
แม่นผมก็ชวนเลากินนำ ชวนเลานั่งกินนำบัดนี้เลาก็เลยนั่งกินนำผม
อันเพิ่นมาแต่ไสนะครับ
ครับนี่มั้งครับ อ้าวคนไทบ้านเนี่ยไทบ้านในบ้านผม
อืมแซ่บบ่
อันอยู่บ้าน อันบ่ได้เรียนน่ะบ่ครับเรียนจบไปน้อง
จบแล้วครับ
เอา
จบ
จบเทคนิคบ่จบเลย
แม่นเทคนิค
โอ้จบเทคนิค จบเทคนิคนี่เดี๋ยวนี้มันเรียนฟรีบ่
ผมบ่รู้ครับได้เรียนฟรีบ่ แต่บ่ได้เข้าเทคนิคกันเนาะ
น่าจะแม่น
น่าจะบ่ เรียนฟรีบ่
น่าจะเสียเงินนะค่าเทอม
จัก ผมจบหลายปีแล้วเดะมัน2ปี3ปีแล้ว
บ่โอ้2-3ปีแล้ว
แม่น อืม
อืม
2ปีแล้ว
แสดงว่าโดนแล้วตั่วนี่
แม่นครับ ก็มาหาเฮ็ดอาชีพส่วนตัว
อืม
โอ้นี่คนส่งของมาให้ติครับพวกกำลัง
ผมซื้อนั่นนี่ล่ะกล่อง ซุมนี่กล่องขยายนี่
โอ้
อืม กล่องขยายผมซื้อ มาแกะ คือเราแกะออก กล่องมันเบียร์ก็ได้มาวางข้างนอก
อืม
เอาอิ่มแล้วบ่พี่คือบ่ค่อยกินครับ
เผ็ดครับ
เผ็ดแล้วแม่นบ่ <laughs> เลาตำเผ็ดเนาะโทษหลายๆเลาใกล้
แม่น โอ้เผ็ด
ร้านนี้เป็นแนวๆนี้แหละร้านนี้
อ่ะเดี๋ยวผมขอบอกโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับเด้อ
ได้เลยครับได้
อ่ะพอดีเพิ่นโทรมา
ครับ อือคือบ่กินล่ะครับน้องลูกชิ้น
เอาเลยครับอ้าย
<laughs> บ่สิว่าให้กินหมดเด้อ
เอาเลยครับ
อืมครับ
ก็กินข้าวมาแต่บ้านคือกันครับกินแล้วก็ออกมาเลยครับ
ติ อ๋อกินแล้วมาเลย
แม่นครับ
อืม
เลยว่าผ่านมาทางเลยว่าสิแวะมาหาซื่อซื่อมาเล่นนำครับ
อ๋อ อืม แล้ว
มันก็หลายเพจ <chuckles>
เผ็ดบ่ครับ เผ็ดแท้อีหลีคนกาฬสินธุ์อรัญภูธาตุแร่ <chuckles> ก็มีในนั้นน่ะแม่นแท้เลย
อืม
มันจะเป็นรูปโปรไฟล์อันนั้นของผมเป็นรูปโปรไฟล์ไอ้ เป็นท่าที่ผมนั่งกินนั่นขนมสาคูดอกกับทางหลังมันสิเป็นวิวอั่นสวนทานตะวันน่ะ
อืม
สวนดอกทานตะวันน่ะ
ครับ
คนกาฬสินธุ์อรัญภูธาตุแร่น่ะเพจ
อันอื่นคือปลอมดอก
เขาเฮ็ด
อ้ายคือบ่เล่น TikTok ครับ
เออคือบ่เล่น TikTok ครับ
TikTok อ้ายบ่อยากเล่นอ้ายบ่อยากเล่นซื่ออ้ายมามันเล่นหลายแล้วมันวุ่นวายนะทั้งก็มาอ่านคอมเมนต์ทางเฟซแหน่ ทั้งอั่น
ได้ตัดบ่ครับหรือว่าเรียวๆเลย
บางคลิปก็แต่ว่าส่วนมากจะตัดครับจะตัดก็โอ้
เออ
ส่วนมากนี่
สิลงเรียวๆเลย
ใช้โปรแกรมตัดต่อแต่ว่าลงเรียวๆเลยส่วนมากก็บ่ค่อยตัดต่อออก
อืม
แต่เป็นบางคลิปที่ตัดอยู่
ครับ
ครับคันแนวใดที่บ่ดี
ตัดเองอยู่นี่บ่ครับอยู่บ้าน
แม่นตัดเองอยู่ในบ้านเพราะมันมีคอมเดะ
โอ้เฮ็ด
ครับแม่น มีคอมมีหยัง มีคอมมีหยังเราก็ตัดเองเฮ็ดเอง เราอ้ายก็มีคอมโน้ตบุ๊กเครื่องเดียว ไว้ตัดต่อก็ได้
ตัดใส่โทรศัพท์ยามถ่ายกัน
<laughs> ตัดในโทรศัพท์ <laughs> บักโดน บ่
แม่น
อ๋อตัดต่อโทรศัพท์มันก็โดนคือว่าล่ะครับ โดนหลายก็โดนหลายก็ขี้คร้านรอนะ
แม่นครับ
แม่นครับแนวบันทึก
มันโทรศัพท์แต่โทรศัพท์มันเป็นแบบ ทั้งอิหยังหลายอย่างมันปนกันแหมแบบทั้งมันอืดมันหยังแหม
แม่น
มันใช้งานยากอ้ายว่าเออก็เลยตัดสินใจ
บันทึก แต่ละเทื่อบักโดน
ใช้คอมตัดต่อซะก็แล้ว
สงกรานต์ก็อยู่บ้านนี่บ่ บ่ได้ไปไสบ่ครับ
สงกรานต์อ้ายก็อยู่บ้านนะแต่อ้ายก็ไปเที่ยวเล่นอยู่ในเมืองกาฬสินธุ์อ้ายก็ไป
โอ้ขี่รถไปเล่นว่าติ
ครับอ้ายก็ไปหาเล่นอยู่ เนี่ยหาขี่รถเซินซื่อเซินเบิ่งเขาเล่นน้ำซื่อเว้ย
แก้ร้อนพอให้เขาได้หดติครับ
แม่นมื้อนี้ก็ว่าสิไปเล่นน้ำยามคลองอยู่ ว่า นัดกันกับไอ้เดียวไปอยู่ แถวๆนี้ อ้ายไปเล่นน้ำคลองไปล้างรถมอไซค์
ครับ
มอไซค์มันดำ
อืม
จุฝุ่นหลายครับ
เดี๋ยวมื้อหน้าต้องนัดทีมงานมาแล้ว
เออมื้อหน้าเดี๋ยวนัดทีมงานมาเล่นนำ
เดี๋ยวพามาเฮ็ดแนวกิน
ซื้อซี้นซื้อหยังมาซอยมาจุกินนำกันหลายหลาย
ครับครับแม่น
เดี๋ยวซั้นก็สิ ถ้าแม่นแบบว่า เร็วๆเนาะสมมุติ เราก็เอาอุปกรณ์มาตีหลังคาให้เพิ่นนำเลยก็ได้แม่นบ่หรือว่ามีคนมาเฮ็ดอยู่บ่ครับ
บ่มีหรอกครับคาดว่าสิบ่มี
บ่ เพิ่นสิมาให้
FC ก็เอาหลังคาสังกะสีมาวางถิ่มกองไว้ <laughs> กองไว้จั่งซี้เลย
เดี๋ยวมาเฮ็ดให้ครับ
งามถิ่มกองไว้แบบนี้อะ <laughs> FC ทางขอนแก่น มาถิ่มไว้แล้วก็โอ้ย ครับ ก็กันไหนบ่เดี๋ยว
เอามาบ่เฮ็ด
ถิ่มไว้ก็บ่มาสนใจบ่เพิ่นก็บ่มาเฮ็ดนะอ้ายก็เลยคิดว่าเออบ่เป็นหยังดอกเกรงใจเพิ่นก็เออเพิ่นอยู่ไกล
อืม เผื่อมีคนมาเฮ็ดให้ผู้อื่นเนาะ
อืม ครับ ครับ อันนั้นอ้ายก็เลยเกรงใจเพิ่นเออเพิ่นบ่มาบ่หยังเพิ่นเอามาฝากแล้วเพิ่นเอามาให้เราแล้วนะ เลยคิดว่าเออ
ไปออกทริปจักเที่ยบ่ครับ
ครับ
มักออกทริปบ่